พี่น้องมาชมบรรยากาศฟังงัวไปเลย ประจำวันที่26นะครับ มีนาคมพ.ศ. 2566นะครับฟังงัว หลายก็บอกมานี่เต็มที่เพื่อ หลายก็เขา ถ้าได้เนี่ยเงี้ยวๆเนี่ยพอเราเบอร์โทรว่าท่าน 43,000มุเสียดายครับมีคนโทรมาหาเนาะ บ่มีเบอร์เลยที่พอ พี่น้องหลายขนาดรถนี่นี่นะของตาเรา
มันจะได้จังซี่ล่ะ
แม่ลูกบ่ดอกพอ ฮะ บ่ หนางูเดียว
หมากมิ้นกระดูกพี่น้องคู่ละ150 บาทมี2แบบด้วยครับแบบเกลี้ยงกับแบบทอ ผู้ใดสนใจสั่งเลยนะครับช่องตระกูลกอพอเพียง คู่ละ150 บาทนะครับสั่งได้เด้อพี่น้องเอาไปใส่ข้าวงัวข้าวควายงามๆเลยพี่น้อง แล้วก็จะมีบักคิกพร้อมสายเด้อพี่น้องนะครับมี2แบบแบบ300กับแบบ250 บาท สั่งได้ช่องตระกูลกอพอเพียงเบอร์โทรศัพท์ก็0857457439นะครับสั่งได้พี่น้องส่งฮอดบ้านฮอดซองกันเลย สนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงโดยการซื้อผลิตภัณฑ์นำช่องตระกูลกอพอเพียงนี่แหละพี่น้องไปรับชมคลิปนำกันครับผม อาหารเสริม Big Buffalo Premix เป็นอาหารเสริมบำรุงวัวควายครับพี่น้องซอยระบบสืบพันธุ์ของวัวของควายผู้ใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับวัวควาย ซอยให้ในเรื่องระบบสืบพันธุ์ขยายพันธุ์ได้ดีทุกสิ่งอย่างนะพี่น้องเด้อ ให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง โครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่ ผู้ใดสนใจอย่าลืมควายนาคาเฟ่นะครับจัดจำหน่ายเข้าไปเบิ่งในเพจ หรือ เพจ Facebook ต่างๆได้โอเคครับผม
พี่น้องมาชมบรรยากาศฟังงัวไปเลย ประจำวันที่26นะครับ มีนาคมพ.ศ. 2566นะครับฟังงัว พี่น้อง ฟังงัว นี่ก็ฟังงัว มาเบิ่งราคาสิเป็นยังไง พาพี่น้องเอามาเช็คราคางัวพี่น้องไปเบิ่งนำกันโอเคครับ เจ้าบาทละแม่ท่านนี่ เศร้าไปโอ้พี่น้องนี่ครับราคางัว20กว่าเปอร์เซ็นต์ นะ20กว่าเด้อพี่น้องเด้อ แม่สาวน้อยนี่ครับ <laughs> พี่พ่อไปใส่ละมื้อนี้ <laughs> อยู่ทางพุ่นบ่ โอ้ หลายก็บ่มื้อนี้เต็มที่เพื่อ หลายก็เขา ถ้าได้เนี่ยยาวๆเนี่ย
45,000ครับ
45,000เด้อพี่น้องโอ้พุ่นน่ะยาวๆนี่หัวโลกๆหัวสาวเด้อพี่น้องสวยเลย
ตัวนี้45,000ครับงัวสาวครับ
มาถ่ายเบิ่งไกลๆก่อนคาผู้ใดหาหัวสาวไปเลี้ยงนะพี่น้อง เข้าก็บ่ได้สนบ่พ่อ
โอ้ยมันงัวชุดนี้เขาบ่สนเข้า
บ่สนเข้าเพิ่นบ่
งัวคาแสงของเก่า
นะครับ หัวฟาร์มเพิ่นใส่
คาแสงตะกี้มาเดี๋ยวนี้ไม่อยู่หลัง
เพิ่นใส่เมาพี่น้องเด้อ 40,000 เท่าไหร่วะ
หมูได้45,000ครับ
45,000ผสมไปนี่
มันงัวสาวครับ
หัวสาวเนาะ
ตัวนี้ยังผสมแล้วครับตรวจท้องได้แล้ว ตรวจท้องแล้ว
ตัวนี้ 45,000เนาะ
ตัวนี้50,000ครับตรวจท้องแล้ว
ตัวนี้ตัวทองเรียบร้อยแล้ว 50,000โอ้งามแต่ละตัวพี่น้อง
แม่นเบิดล่ะครับนี่จังซี่กะ นี่ก็50,000ครับ
50,000
ลูกแม่ลูกครับ
แม่ลูกเขาตัวออกบ่พ่อ
นี่ก็50,000ครับ
เออ 50,000
นะครับลูกดี
ลูกแม่ก็ลูกเพิ่งนะ
ลูกปูครับ
อันนี้ลูกผู้ 50,000ลูกผู้เด้อพี่น้องตัวนี้ นะครับลูกคน
แม่นเบิดล่ะครับแม่นเบิดนี่เอานี่มาเฉลยถาม
อัน เอาลูกแม่บนลูกพ่อนี่ แม่นะนี่
โอ้ลูกแม่ครับลูกแม่ผมหลงวัว
<laughs> ลูกแม่พี่น้อง 50,000นี่ครับลูกแม่ที่สวยเลย ลูกแดงแดงเลยพี่น้อง <coughs> เนี่ย ลูกแดงดี
33,500
เนี่ย
ขันอยู่ในเขตบ้านผือส่งฟรี45ครับ
เนี่ย
92,500ครับพ่อ ตา
ลูกตัวแม่ได้พี่น้อง 30,000กว่าท่าน
ตัวนี้หน้านี่
ฮะ ตัวแม่พร้อม
92ครับ
30,000กว่านี่บ่แพงเลยพี่น้อง
อันนั้น55ครับ ลูกแม่งามๆสด
นี่ครับ โคมนี่ 30,000กว่าลูกงามๆพี่น้องนี่ครับน่าสนใจ
95,500ครับพ่อครับ
เนี่ย อันนี้เท่าไหร่ก็พอ 20,000กว่านี่
ช่วงนี้สบายกระเป๋าครับนี่
สบายกระเป๋า
ได้ละ22,500ครับ สองโคมครับมีสองโคม
22,500 เออ
เงินผมเมื่อนอด2 โมงผมเบิกก็ได้ครับผมโอนมาอยู่2 โมงเช้าเขายังโอนมา
นี่ครับ เนี่ยตัวนี้ก็ 30,000กว่า 40,000นี่พี่น้องของพ่อแล้ว
เอามันมีเป็นหมื่นเดียว
เนี่ย
โล
ไล่ละ
รายละ24,500ครับ
24,500นะครับ
ตัวนี้25,500ครับพร้อมชัดเจนผมมาถามนี่เราสิขายมันแล้วที่นี่เอา
เนี่ย 24 24อันนี้
หน้ามาซื้อผมเนี่ยผมสิขายใส่ดีเพิ่น
เด้
25,500ครับพร้อมทอด
แสนบอกกระลิงแก้ไปไหนไป
25,500 25,000เออพี่น้องบ่แพงเด้อ
120ได้ซื้อมา
พอหวดมา
ขอเบอร์โทร
เบอร์โทร083ครับ
083
131
131
8275ครับ
8275
ครับหลายครับมั่วมือนี่ผมมา2 คันรถครับ
ไปเบิ่งเอาฟาร์มกันเด้อพี่น้องเด้อหางหลายครับว่าน้ำพ่อเล่าน่ะนะ
โอ้ยหลายครับอยู่เจริญสักฟาร์มครับบ้านหนองสองห้อง
เบิ่งหน้าตาพ่อเล่ารถ
รอๆนี่แหละครับ
<laughs> โอเคครับผมครับ
ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับ นี่ครับ25,500ครับคุณยาย
กี่ตัวแม่นเป็นยังไงตรงนี้
มาไล่กันเฮามีตัวใดแน่หมดนี่
งานไปตั้งแต่กันเลยว่าหางเดนอครับ
ตัวใดนี่จังเสียน้อยๆนี่
ตัวนี้26,500ครับ
โอ้26,000มั่ว26,000ที่ถั่วมัวแล้วพี่น้อง
นี่ครับแยกลูกคนเอาไปใช้บุญแล้วทับเลยครับทับได้ที่นึงเลย
โอ้ ทับได้ที่นึงแล้วเนาะ
แม่ลูกชี้หาครับลูกกู
อันนี้ลูกผู้45แม่ผู้ใหญ่เลยพี่น้อง ดูนะ45,000แม่ผู้ใหญ่เลยลูกผู้แดงยิ่งครึ่งดูนะ
แม่นี่15,900ครับ
15,000นี่15,000กับ900พี่น้องง้อแม่น้อยน้อยนี่
แม่นี่33ครับแม่สาว
โอ้อันนี้คิงดี33เลยหน้าตาดี สายพัฒนาแล้วล่ะครับตัวนี้
แม่นี่45ครับแม่ลูกลูกแม่
45แม่ลูกลูกแม่ อะ แม่ลูกลูกแม่45นี่ครับ
แม่ลูกลูกแม่
อันนี้แม่ลูกลูกแม่เพื่อน
62ครับผม
เท่าไรก็
62ครับ
ตัวนี้62ตัวนี้ลูกมีใบบ่
ว่าครับลูกครับตัวครับ
ลูกครับโตเนาะตัวแม่มันสวยพี่น้อง
พ่อลูกแรกครับ
ลูกแรก
แม่นี่37
อันนี้37นะครับลูกคนที่พี่
ลูกได้เจ็ดมือครับ
ลูกได้7 มื้อนี่
ลูกแรกก็อย่าง
37,000
ลูกแม่ครับ
นี่37,000พี่น้อง 37,000
93,500
อันนี้23,000มาสั่นพี่น้อง ของถือก เนี่ย23,000
500แม่ก็ม่านบ่
ผู้ใด แม่กระม่านพร้อมมาสั่น ผู้ใดหาของถือกเนาะ
14ครับเนี่ยเอาเถิงหน่อยผู้ใดอยากเอาไปขาย
โอ้
คุณก็ได้
14โอ้ติดโบสด้วยนี่พี่น้อง นะครับค่อยหน่อยงัวหน่อยเอาไปเลี้ยงคุณไว้สงกรานต์ได้พอดีเลย
มานั่ง16,500 16,500ครับ
16,500ตัวละ16,500นี่เด้อเอาให้เบิ่งก่อนงัวถือกตัวนี้16,500สองตัวนี้
ขึ้นมาตัวละ13,500ว่าครับ
13,500 13,500ตัวแม่เด้อพี่น้อง 1 2 3 4นี่ครับ
ตัวเมีย
ตัวละ13,500คนอีกตัวหนึง โอเคขอเบอร์ได้ป่ะเนี่ย
098
098
146
146
3459
3459
เพชรเจริญฟาร์ม
เพชรเจริญฟาร์มนะพี่น้องไปเบิ่งในฟาร์มมันก็ได้เนาะ
ครับผม
อยู่ไสก็ฟาร์มมันเนาะ
อยู่ทางเขาเขียนหัวหลวงครับ
ทางเขาเคลื่อนห้วยหลวงกูจับเนาะ
อ่า
น้องอำเภอเมืองเนาะ
อำเภอเมืองครับ
โอเคครับผม
ขายบ่ค่ะ
นี่บ่เท่าไดล่ะนี่จังซี่
ตัวนี้21,500ค่ะพร้อมยา
อ้าว
7,500 จ้า
21,500เนาะ โอ้ เอา เรียกเถอะอีแม่ <laughs> จักตัวมีสาม
นี่ค่ะตัวนึงก็19,500จ้า
สี่ อันนี้19,000
ตัวนี้ก็15,500 ค่ะ
พี่น้อง 19,000เด้อแม่นี่ 19,000ว่าแม่
แม่นจ้า
อันนี้เด้อ
15,500ค่ะตัวผู้
อันนี้ 15,000ตัวผู้
ตัวนั้นคือกันค่ะ15,500ตัวแม่ค่ะตัวนี้ตัวแม่
อันนี้ตัวแม่
ง่ายค่ะอยู่ง่ายกินง่ายค่ะเชื่อง
15,500
แม่นค่ะ
โอ้บ่แพงครับงัว ก็ซื้อไปเลี้ยงพี่น้องนะครับสี่ตัวนี้ของพี่แล้วขอเบอร์
062ค่ะ
062
557ค่ะ
557
5627ค่ะ
5627
จ้า
พี่ยังก็ฮะ
พี่ตีค่ะบ้านบางยาจ้า
พี่ตีบ้านบางหยาเก่าเด้อพี่น้องเด้อมาก็โทรหาเพิ่นต่อรองราคาไหนก็โอเคครับ ครับ แม่ใหญ่ๆราคาบ่แพงพี่น้อง35,000นะครับท่องไปก่อนท่องมันไปท่องไปนี่
ตัวนั้นหากระทับได้เดือนเดียว
โอ้ห้างกระทับได้เดือนหนึงเลยพี่น้องของพี่เพิ่น
ตัวนี้เท่าไหร่บักเถอะ
เนี่ย ตัวนี้35,000สั่นของพี่แล้ว ทับได้เดือนหนึงแล้วแม่แยกลูกแล้วก็ทับไม่ละ35,000บ่
แม่นจ้ะ
ขอเบอร์นะ
062
062
983
983
2728
2728
จ้าของพ่อแดงนาตาแล้วหั่นละ
พอเดือนนั้นแต่แล้วเด้อพี่น้องเด้อมากระโทรหาอยู่ส่วนนักคู่หานะครับตัวนี้ โอเคครับ
ลงไปซื้อมาไอ้ก่อน
43,000มาท่านพี่น้องนะครับ ลูกแม่บ่ ลูกแม่ย่างดีพี่น้อง ครับ43มาท่านพอแล้วว่า ลูกเง่าดีดีพี่น้องสูงพร้อม มีเบอร์บ่พ่อขอเบอร์นะ เบอร์โทรพ่อน่ะมีบ่ โอ้พ่อเราบ่มีเบอร์โทรว่าท่าน43,000โอ้เสียดายครับมีคนโทรมาหาเนาะ บ่มีเบอร์เลยที่พ่อ บ่
เลี้ยงแล้วผมก็เอามาขาย
โอ้ครับครับ พี่น้องหลายขนาดรถนี่คุณน่ะของตาเรา
ไม่จะได้ยังที่หลักก็
แม่ลูกบ่ดอกพ่อ ฮะ บ่ หนางูเดียวตัวละจักบาทละเดียว ก็ได้ก็พอ 24,000 20,000ก็มี หลายราคาเด้อพี่น้องของพ่อเราพุ่นน่ะ แม่ใหญ่ๆก็มี เป็นไทยกลางเด้อพี่น้องเด้อเป็นไทยกลาง นี่ครับ นี่ครับ ของคุณพ่อเราอยู่บ้านผือเฮานี่ละผู้ใดอยากเอาไป เลี้ยงไปยังกะโทรหาพ่อว่าเราได้พี่น้องนะครับมาเบิ่ง ตัวจริงได้นะครับ ของคอกพ่อเราผมมาถ่ายประจำแล้วพี่น้อง นี่แหละ ลูกแม่นะครับ <laughs> เป็นบอลในลูก น้อยหนึ่งก็มีพี่น้อง โอเคครับผม นี่พี่น้องแดงๆจังซี่10,000 กว่าบาทเด้เนี่ย กล้วยแม่เด้พี่น้องงัวแม่เนี่ยครับ งามเลย หมูแม่นี่ก็20,000นิดๆนะครับ ของพ่อเล่านะ โอ้ ผู้ใด เขามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก่อนพี่น้องนะครับมาเบิ่งราคางัว ให้พ่อแม่พี่น้องเขา นะครับ นะครับแม่ยังเสียให้กลาง20,000 กว่า โอเค อ่ะจังสี่ก็ประมาณ30,000 กว่าบาทพี่น้องนะครับพุ่นนะ พี่น้องเห็นบ่ ราคาเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับมาเช็คราคาให้พ่อแม่พี่น้องเขาฟังนี่แหละราคางัวตลาดนัดคู่บ้านเทื่อมนะครับเป็นสีกันนี่ อันนี้ตัวแม่นะพี่น้อง30,000 กว่า40,000เนี่ยพี่น้อง40,000 กว่า ราคามีเบิดมาเลือกเบิ่งเอาพี่น้อง มันนี่ก็ช่องตะกูลกอพอเพียงอย่าลืมนะครับ พอได้เขาเบิ่งแล้วก็เริ่มกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันนี้ก็ พามาเบิ่งราคางัว ประจำวันที่26 มีนา2566ก็ราคากับประมาณนี้แหละพี่น้องมีถือมีแพงก็แล้วแต่ว่าเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักแบบใดก็มาเลือกเบิ่งเอาเห็นคลิปก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนช่องตะกูลกอพอเพียงก็มาคลิกความซ้าย มี2แบบ250กับ300กับบักวินกระดูกเด้อพี่น้องเด้อโทรสั่งได้085 745 7439ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าเอาสิหาราคาดีๆมาฝากพี่น้องคือเก่าละพี่น้อง โอเคครับผมสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับรีวิวหมากกระดิ่งนะครับมาคลิกของช่องตะกูลกอพอเพียงนะครับผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตะกูลกอพอเพียงก็สนับสนุนมาได้ครับตามเบอร์โทร085 745 7439นะครับพี่น้องนะครับ ชุดนี้250 บาทพร้อมส่งนะพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยพี่น้อง นะครับประมาณนี้ นะครับ นี่ครับประมาณนี้ มีหลายเสียงพี่น้องเสียงน้อยเสียงใหญ่นะครับ นี่ครับ250 บาทพร้อมส่งนะครับมีจะมี2แบบนะครับแบบ250 บาทกับ300เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้แบบใดก็สั่งมาได้ แล้วก็จะมีหมักวินนะครับวินกระดูกสวยๆนะพี่น้องนะครับ สวยๆเลยงานกึ่งจากเพจพี่ กระดูกงานกระดูก สวยๆพี่น้องครับนี่ครับ ผู้ใดสนใจก็สั่งได้นะครับคู่ละ150 บาท150 บาทเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ สั่งหลายส่งฟรีพี่น้องนะครับ มี2แบบนะครับแบบนี้ครับนี่ครับ วินนะครับวินกระดูกสวยๆพี่น้องนะครับนี่ครับ สนับสนุนช่องตะกุลกอมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ผลิตภัณฑ์ดีๆจากช่องตะกุลกอนะครับพี่น้องนะครับบางวินกระดูกเด้อผู้ใดอยากได้แบบใดก็ลองสั่งมาครับ มาคลิกแขนข้องัวข้อควายเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับผม